ชาวเน็ตอดใจไม่ไหวแห่คอมเมนต์หลังเห็นคลิปนี้ของแอฟ ทักษอร นับว่าเป็นนางเอกแถวหน้าเมืองไทย ที่หลายคนชื่นชอบอย่างมากสำหรับแอฟ ทักษอร เราจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆ และจะเห็นไลฟ์สไตล์ที่นอกจากสวยแล้ว ยังงดงามทั้งภายในสู่ภายนอกมารยาทงามยิ้มสวย เรียบร้อย วางตัวดีมากๆ สมกับเป็นกุลสตรีเบอร์หนึ่งจริงๆ ค่ะ ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างให้ความสนใจคลิปที่สาวแอฟร่วมงานอีเวนต์หนึ่ง มีช่วงเกาะไหล่อีกคนเพื่อขยับรองเท้าไหว้ขอบคุณยิ้มทักทายและไหว้ทุกคนทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชมบอกว่า สวยหวานมุมนึงน่าจะเป็นคนดุมากๆนะ คนที่สวยๆมีอยู่เยอะมากในประเทศไทย แต่คนที่งดงามกระทั่งการเคลื่อนไหวการวางตัวแล้ว เป็นเองจากภายในพลังงานมันออกมาเองจนคนรอบข้างสัมผัสได้ คนนั้นคือพี่แอฟของนนกุลนี่เอง น้องที่โดนจับไหล่คือยังงงอยู่ ตั้งแต่เป็นแหนคลับคุณเขามา เราเห็นแต่ความสวย ความน่ารักตลอดเกือบ 20 ปีและเราชอบคนไม่ผิดจริงๆ ดีงามไหว้คนที่ให้จับไหล่ด้วย สวยมากค่ะอิจฉานนกุลเลย สวยสุภาพกริยามารยาทงดงามแอฟ ทักษอร สวยเพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตากิริยามารยาทสวยทั้งภายนอกและภายใน ความรองเท้าหลุดเกาะใส่ยกมือไหว้ด้วย เป็นผู้หญิงที่งามทั้งภายในและภายนอกจริงๆ ขอบคุณที่มาจากที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ